สวัสดีท่านผู้ชมนี่ครับสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะฮะวันนี้จะมาสอนวิธีเตะนะครับแทงดำเตะแดงครับเริ่มต้นด้วยจะไล่ไปเรื่อยนะเอาเจ็ดส่วนแปดก่อนนะครับเนาะเจ็ดส่วนแปดนะครับเราจะไปสามส่วนสี่ห้าส่วนแปดครึ่งใบก็ว่านไปเนาะอันนี้เจ็ดส่วนแปดถ้าเราแทงเจ็ดส่วนแปดนะครับให้เรากดไปที่ B ครับท่านผู้ชมอันนี้ C ใช่ไหมลงมาหนึ่งหัวคิวไปที่ B นะ พอ B เสร็จปุ๊บให้เราซ้ายซ้ายนิดนึงครับให้มันยึดหน่อยนึงนะแล้วเราก็แทงน้ำหนักกลางนะครับให้มันเตะ สามแดงเตะด้านข้างนะอย่าไปเตะตรงกลางนะถ้าเตะตรงกลางไม่ค่อยได้แดกนะครับต้องเตะด้านข้างนะครับ อ่าเตะด้านข้างแบบนี้นะครับ เตะด้านข้างนะครับอย่าเตะตรงกลางนะ ถ้าเตะตรงกลางนี่โอกาสกินแดงมันน้อยนะครับมันได้กินนะแต่มันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นต้องบังคับให้เตะลูกซ้ายลูกขวานี่นะครับเอาอีกทีนะครับสำหรับเจ็ดส่วนแปด นี่ครับเจ็ดส่วนแปดนะครับกดไปที่ C ก่อนนะครับจากนั้นก็ต่ำมาหนึ่งหัวคิวไปที่ B นะครับซ้ายซ้ายนิดนึงนะครับออกน้ำหนักกลางให้เตะลูกด้านข้างนะครับ นี่เตะด้านข้างอย่างนี้จะได้กินนะครับแต่ถ้าเกิดเตะตรงกลางโอกาสได้กินน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเตะด้านข้างนะครับ ถ้าเตะกลางกลุ่มเนี่ยโบ๊ะโอ้โหเรียบร้อยเลยขาวไม่ไปไหนนะอยู่ตรงนั้นนะครับ นั้นเตะลูกนี้หรือลูกนี้นะครับอ่า เจ็ดส่วนแปดใช้จุด B จำไว้นะครับเจ็ดส่วนแปดใช้จุด B นะครับถ้าเกิดแทง B ทื่อๆเลยอ่ะลองดูนะนี่ C เนาะลงมา B ครับเห็นไหมแทง B ทื่อๆเลยนะ ไม่ค่อยเตะเห็นไหมล่ะมันจะเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นจุด B แล้วก็ซ้ายๆนิดหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ B ต่ำไปครึ่งหัวคิวอ่าก็ได้นะครับ ลองดูนะ B นะครับต่ำไปครึ่งหัวคิวเนี่ยเข้า C นะแล้วก็ B ครับแล้วก็ต่ำไปสักครึ่งหัวคิวนะครับอันนี้ลองดูนะครับ เตะตรงกลางเลยตรงนี้ไม่ค่อยดีนะมันต้องปั่นซ้ายนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเหลี่ยมเจ็ดส่วนแปดให้ใช้ B นะครับจำไว้นะ เจ็ดส่วนแปดจะเตะแดงให้ใช้ B นะครับ B ซ้ายซ้ายหรือซ้ายขวาให้มันยึดไว้นะครับมันก็จะเตะลูกด้านข้างนะครับอ้าวต่อไปเป็นสามส่วนสี่บ้างนะครับนี่สามส่วนสี่นะครับ สามส่วนสี่ใช้อะไรใช้ บี บี ครับ นี่ C ใช่ไหมต่ำไปสองหัวคิวครับ บี บี เห็นไหมครับซ้ายซ้ายนิดนึงครับเพื่อเตะลูกด้านข้างครับ ปาก เตะลูกด้านข้างออกมาเห็นไหมมีโอกาสได้กินนะครับแต่ถ้าเตะตรงกลางเนี่ย ยาก ฝึกกันดูนะครับ เอาเป็นว่าให้มันเตะไว้ก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งไปบังคับซ้ายขวาเลยผมว่ามันยากนะครับแต่เอาเป็นว่า ถ้าลูกสามส่วนสี่ให้ท่านผู้ชมใช้ บี บี นะครับ เห็นไหมครับสามส่วนสี่เนาะใช้ นี่จุด C เนาะก็เลื่อนลงมาเป็น บี บี นะครับเห็นไหม บี บี นะครับผมจะใช้ซ้ายนิดนึงนะครับ อ่าเตะลูกด้านข้างจะได้กินเห็นไหมครับแต่ถ้าเตะตรงกลางโอกาสได้กินน้อยนะครับ ถ้าคุณจะเตะตรงกลางคุณก็ไม่ต้องใช้ครับคือแทง B ไปเลยครับโบ้โดนตรงกลางแน่นอนนะครับ เอ้ยแทง บี บี ไปเลยพูดผิดโอ้ เว้ย นะสามส่วนสี่นะอย่าลืมนะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอ่ะ สามส่วนสี่นะครับ สามส่วนสี่ให้คุณแทงไปที่ บี บี นะครับเนี่ยลดลงมา บี บี นะครับน้ำหนักกลางนะอย่าแรงนะ อุ้ยไอสัตว์ไม่ใช่มันเจ็ดส่วนแปดโทษทีผมแทงผิดนะ ไอ้ตกลงมันตั้งจุดไหนวะอยู่นี่แล้วกันนะ เอาใหม่นะครับขอโทษนะครับ สามส่วนสี่เนาะ กดไปที่ บี บี นะครับเห็นไหมแล้วก็ซ้ายๆนิดนึงนะครับ เตะตอนนี้เกะตรงกลางเลยเห็นไหมพอเตะตรงกลางปุ๊บแม่มันขาวมันอยู่ตรงกลางนะมันก็กินยากเนาะ ผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมซ้ายๆเยอะหน่อย เพื่อมันจะได้เตะลูกด้านข้างนะครับ เราเป็นหลักการง่ายๆเอาเอาเป็นว่าลองลองฝึกเตะก่อนไม่จำเป็นต้องมาซ้ายซ้ายซ้ายขวาเหมือนผมนะครับสาม เหลี่ยมสามส่วนสี่แทงใช้ บี บี จำไว้นะครับต่อไปห้าแปด ห้าส่วนแปดนะครับ นี่ลูกห้าส่วนแปดนะครับกดไปที่หกนาฬิกานะครับหกนาฬิกานะครับ ห้าส่วนแปดนะ อ่าเห็นไหมห้าส่วนแปดจะเตะแต่ว่าน้ำหนักต้องเบากว่านี้นะครับนี่มันแรงเกิน เอาเป็นว่าให้รู้จุดเตะก่อนเนาะน้ำหนักนี่เดี๋ยวไป ศึกษาเอาเนาะ <coughs> จำไว้ว่าถ้าลูกห้าส่วนแปดให้ใช้หกนาฬิกานะครับเนี่ยฮะหกนาฬิกาซ้ายๆนิดนึงนะครับหกนาฬิกานะน้ำหนักกลางนะครับอย่าแรงนะ อุ้ยสัตว์แทงผิดเหลี่ยม เบื่อว่ะ ไม่แม่นมันแย่ หกนาฬิกานะครับในซ้ายได้กด จุดหกนาฬิกานะครับท่านผู้ชม หกนาฬิกาจะเตะสวยนะครับ จำไว้นะครับ ถ้าเป็นลูก ห้าส่วนแปดให้ใช้ สกรูหรือหกนาฬิกานะครับ อ่าห้าส่วนแปดนะ ใช้หกนาฬิกานะครับเพื่อที่จะเตะแดงนะครับ เนี่ยห้าส่วนแปดนะครับหกนาฬิกาเลยนะครับ เตะแดงพอดีอ่าคราวนี้ไปเลือกเอาครับเตะซ้ายเตะขวาก็อยู่ที่เราซ้ายซ้ายซ้ายขวานะครับ ง่าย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 รู้ก่อนฝึกให้รู้ก่อนว่าตรงไหนมันเตะ เวลาเล่นจริงจะได้รู้ไม่ใช่ว่าแทงเต็มที่ตุ้มโอ้โหมันเตะไปไหนก็ไม่รู้นะครับต้องเตะให้เบานะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมรู้แล้ว ใช่ไหมเจ็ดส่วนแปดสามส่วนสี่ห้าส่วนแปดรู้เอาครึ่งใบอะ ครึ่งใบอะ อืมนี่ครึ่งใบนะครับ ครึ่งใบนะครับ กดมาที่หกนาฬิกาเหมือนกันนะครับ หกนาฬิกาเหมือนกันนะครับ ให้ซ้ายเยอะๆนะครับ เตะโอ้โหที่จะเตะแรงเกิน คือผมปล่อยคิวแรงเกินนะครับมันต้องเบากว่านี้ครับปุ้งหอครับ หกนาฬิกานะซ้ายๆนิดนึงนะครับ มันจะใกล้ๆเคียงกับ ห้าแปดเลย ประมาณนี้นะครับเอาใหม่นะอ้าวครึ่งใบนะครับ นี่ลูกครึ่งใบเนาะ หกนาฬิกานะครับอย่าแทงแรงนะ หนักเบาหน่อยนะครับ แหมเห็นไหมเตะพอดีนะครับ อ้าว ไอ้เรื่องลูกแม่นไม่ต้องไปมองครับผมไม่แม่นอยู่แล้ว <laughs> เอาเป็นว่าผมมาสอนท่านผู้ชมให้รู้นะครับว่าอะไรจะเตะแดงนะครับไล่ไปเลยนะอย่าลืมนะ ไล่ไปเลยนะครับเจ็ดส่วนแปดใช้อะไรใช้ B เนาะ สามส่วนสี่ใช้อะไรใช้ บี บี นะครับห้าส่วนแปดใช้อะไร ใช้หกนาฬิกานะครับ ครึ่งใบใช้อะไรใช้หกนาฬิกาไซส์นิดหนึ่งโอเคไหมอ่าคุณท่านผู้ชมท่านผู้ดูก็รู้แล้วว่าเฮ้ยต่อไปนี้ถ้ามาอยู่ตรงนี้กูจะกินแดงกูทำไงวะ เราก็อันนี้เหลี่ยมอะไรเจ็ดแปดเนาะเจ็ดแปดก็แทงไปที่อะไร B ครับเห็นไหมแทงไปที่ B นะฮะอันนี้ C ไหมลงมา B ครับซ้ายๆนิดหนึ่งนะครับแล้วเป็นเจ็ดส่วนแปดแทงน้ำหนักกลางนะครับ เตะเห็นไหม เตะเลยนะครับเราต้องรู้ก่อนนะเพราะว่าเอ๊ะทำไมแชมป์โลกมันเตะง่ายอย่างไรสัตว์เอ้ยเราก็ต้องรู้เหลี่ยมเตะเหลี่ยมแม่นไม่ต้องดูนะผมไม่แม่นเลยนะครับ <laughs> ผมไม่มีความแม่นเอาต่อไปสามส่วนสี่นะอันนี้สามส่วนสี่เนาะสามส่วนสี่ใช้อะไรใช้ บี บี ครับนะอันนี้ C นะอันนี้ B ใช่ไหม บี บี ครับเห็นไหมเนี่ย บี บี นะซ้ายๆนิดนึงนะครับสามส่วนสี่เนาะ เตะครับอุ๊ย มีลึกพอว่ะโทษทีนะตอนออกคิวไม่ตรงนะครับหมายถึงว่าขาวนะไม่ตรงจุด บี บี นะครับแม่งไปโดนจุดเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับ ทำไมนะครับนี่ครับ บี บี นะ ซ้ายนิดนึงนะครับเตะแดงสำหรับเหลี่ยมสามส่วนสี่นะครับใช้ บี บี นะ เตะแดงเห็นไหมครับ มีผิดพลาดบ้างประการใดขออภัยนะที่นี้นะ แต่รับรองว่าได้ความรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมสนับสนุนรายการนะครับตามมาที่บัญชีนี้วิโรจน์แซ่ลิมธนาคารกรุงเทพนะครับสามส่วนสี่เรารู้ละจุดอะไร บี บี เนาะอ่าต่อไปห้าแปดนี่ห้าแปดนะครับห้าแปดคืออะไร หกนาฬิกาเห็นไหมครับหกนาฬิกาซ้ายๆนิดนึงก็ได้นะครับครึ่งใบ เอ้ยไม่ใช่ห้าส่วนแปด หกนาฬิกานะแทงน้ำหนักเบานะครับ ไอ้ไอ้ไอ้ อีฝนหัวก่อน นักสนุกเกอร์ที่ไม่ค่อยจะฝนหัวดูหัวกูดำปือ นักสนุกเกอร์อะไรไม่ค่อยฝนหัววะ อ้าวเอาไม่ ห้าส่วนแปดนะกดไปที่หกนาฬิกานะครับซ้ายๆนิดนึงนะครับ เตะแดงพอดีเห็นไหมอ่า เรื่องความแม่นไม่ต้องดูนะครับ ดูแค่ว่าเตะไม่เตะพอนะ <laughs> เอาละรู้แล้วนะ ต่อไปอะไรอีกครึ่งใบอ้าวนี่ครึ่งใบอยู่ประมาณนี้นะครับ ครึ่งใบนี่ยิ่งหกนาฬิกาใหญ่เลยนะครับหกนาฬิกาใหญ่เลยออกแล้วเนี่ยแทงให้ไวแต่เบานะครับหกนาฬิกานะแทงให้ไวแต่เบานะครับครึ่งใบครับ เตะเห็นไหมเตะสวยงาม รู้กันหมดแล้วคราวนี้สบายแล้วนะเออ คราวนี้ท่านผู้ชมก็สบายแล้วใช่ไหม ว่าเอ้ยกูรู้แล้วนี่หว่ามันต้องเตะแน่นอนถ้าอยู่อย่างเงี้ย อ่าก็รู้แล้ว สมมติลูกมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเหลี่ยมอะไรวะเหลี่ยมอะไรวะเฮ้ยเหลี่ยมอะไรวะสามส่วนสี่ถูกไหมเหลี่ยมเนี้ย ประมาณสามส่วนสี่นะครับคุณก็แทงสามส่วนสี่แต่ต้องจดไปที่อะไร บี บี ถูกไหม บี บี นะซ้ายๆนิดหนึ่งนะครับ เตะสวยงาม นะคุณก็ไปไล่กินเอา ไปเรื่อยๆเลยคราวนี้ไหลยาวไปเลยนะครับโอเคเนาะสำหรับ จุดไหนที่มันต้องไว้เตะเนาะรู้กันแล้วนะไปไล่เอาเองนะ ไล่เอานะครับเจ็ดส่วนแปด ใช้จุด B สามส่วนสี่ใช้จุด บี บี นะครับห้าส่วนแปดใช้หกนาฬิกาครึ่งใบก็หกนาฬิกาเช่นกันถึงจะเตะ องศามันจะเตะพอดีนะครับก็ไปฝึกถ้าคุณไม่ฝึกคุณก็ไม่มีทางเก่งไม่มีทางรู้รู้อย่างเดียวไม่ฝึกไม่มีประโยชน์หาเลยนะครับอ้าวห้าส่วนแปด ห้าส่วนแปดสอนไปแล้วคืออะไร หกนาฬิกาใช่ไหมเนี่ยฮะหกนาฬิกานะครับห้าส่วนแปดนะ เตะเห็นไหม ยังไงมันก็เตะนะครับเอาละวันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมสนับสนุนรายการนะครับจะคัมภีร์ สนุกเกอร์นะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปจะได้มีเงินมาจ่ายค่าชั่วโมงนะครับผมนี่มาจ่ายค่าชั่วโมงเพื่อจะสอนท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมก็ช่วยผมหน่อยนะผมจะได้มีเงินจ่ายค่าชั่วโมงแล้วก็สอนท่านผู้ชมต่อไปไงเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเห็นใจกันหน่อยเพราะฉันไม่มีเงินจะแดก แต่ยังมาสอน ขยันสอนซะด้วยไอ้สัตว์ สอนฟรีไม่มีกั๊กรับรองนะครับ แล้วเจอกันครับบายครับ